กำลังใจสำคัญกว่าโอกาสทำนองร้องของแม่ก้อยวันนี้มาส่งพลังกำลังใจด้วยเสียงเพลงนะคะพี่น้องค่ะมาพร้อมแก้วกาแฟแรกเลย ช่วงนี้วันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะว่าพี่น้องและหมอเข้ามาเนาะมีนัดเป็นคิวๆเลยหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำในบ้านนะคะ ปู่แย่นับวันถอยหลังนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ เนื้อเพลงโดนใจเมียฝรั่งในต่างแดนกับความรู้สึก มาฟังความรู้สึกเมียฝรั่งคนไกลกันนะคะครอบครัว ฟังแล้วอย่าไปนั่งร้องไห้ล่ะอืมยิ้มเข้าไว้ เหนื่อยจากทำงานกลับมาถึงบ้านต่อสายไปไทยอยากถามพ่อแม่สบายดีไหมคิดฮอดคนไกลกันบ้างบ่นอ ปลายสายเว้าขึ้นส่งเงินกลับบ้านหรือยังนอฟ้าวส่งมาเด้อเจ้านี่รอบ่เคยถามต่อลูกเป็นจังได้ เจ็บปวดหัวใจได้ยินได้ฟังนั่งน้ำตาลินเลี้ยวแรงที่มีก็หมดสิ้นบางวันได้กินน้ำตาแทนข้าว ลูกมาไกลถิ่นทำมาหากินสู่งานหนักเบามันเจ็บปวดเด้อ ทุกเรื่องราวที่มันลุ่มเล้าเข้ามาวันนี้ เบอร์โทรที่มีต่อสายกี่ทีไม่พ้นเรื่องเก่าจะหายใจออกจะหายใจเข้าเงินคือพระเจ้าสำหรับคนไทย เคยสนใจบ่ลูกอยู่ทางนี้กินอยู่จังใดสบายดีหรือไม่มีกำลังใจสู้งานบ่นอ เปลี่ยนได้บ่พอคำที่บอกลอยอดเงินโทรให้เปลี่ยนมาเป็นกำลังใจ ให้ลูกก้าวไปให้ถึงฝั่งฝัน ได้ยินคำนี้แม้หนักแค่ไหน จะฝ่าฟันพร้อมจะสู้ทุกงานก้าวไปด้วยกันเพื่อบ้านของเรา มาอยู่เมืองเขาหนักก็ทนเอาด้วยใจคงมัน ความเป็นอยู่ของทางบ้านเฮ็ดให้ลูกหลานมีแห่งสู้ฝัน หนักก็สิอดเจ็บก็สิทนเพื่อพออากาศบนโลกบทสำคัญทอกำลังใจแม่พ่อ นั้นสำคัญกว่า กำลังใจสำคัญนะคนอยู่ไกลเนาะ จริงๆลองคิดและไตร่ตรองตามเพลงนี้นะคะแม่แม่พ่อพ่อครอบครัวเนาะ เบอร์โทรที่มีต่อสายกี่ทีไม่พ้นเรื่องเก่าจะหายใจออกหายใจเข้าเงินคือพระเจ้าสำหรับคนไทย เคยสนใจบ่ลูกอยู่ทางนี้กินอยู่จังใด สบายดี หรือไม่มีกำลังใจสู้งานบ่นอ เปลี่ยนได้บ่พอคำที่บอกลอยอดเงินโทรให้เปลี่ยนมาเป็นกำลังใจ ให้ลูกก้าวไปให้ถึงฝั่งฝัน ได้ยินคำนี้แม้หนักแค่ไหน จะฝ่าฟันพร้อมจะสู้ทุกงานก้าวไปด้วยกันเพื่อบ้านของเรา มาอยู่เมืองเขาหนักก็ทนเอาด้วยใจคงมัน ความเป็นอยู่ของทางบ้านเฮ็ดให้ลูกหลานมีแห่งสู้ต่อ หนักก็สิอดเจ็บก็สิทนเพื่อพออากาศบนโลกนี้บ่สำคัญเท่ากำลังใจแม่พ่อ นั้นสำคัญกว่า อยากได้กำลังใจนะ ส่งถึงลูกๆของท่านด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากกำลังใจด้วยเสียงเพลงแต่เช้าเนาะสวัสดีค่ะ เสียงไม่เพราะเสียงตกคีย์ก็ขออภัยไว้ณที่นี้อยากร้องเพลงนี้นะคะส่งเป็นกำลังใจของทุกๆคนเนาะ